ครับ Official
โอ้ยไหนตั้งช่วยพี่ถือของบ้างดิหนักเนี่ย
ไอ้ไม่อะพี่ผมแบบ ผมของเต็มมือเลย
ไหนของเต็มมืออะไรพี่เห็นเองถือเลยเนี่ย
อะไรรู้ไหมว่าผมซื้ออะไรมาอะพี่
ซื้ออะไร
คือว่าผมมาซื้ออันเนี้ย ลาบูบูซื้ออันเนี้ยมาเว้ย
ไอ้ตังนี่มันไม่ใช่ลาบูบูนี่มันตุ๊กตา
อะไรอะ
ไอ้ตังไปเอาจากไหนเอาไปทิ้ง
อะไรก็ซื้อมาจาก ป้าสักคนหนึ่งอะ
ป้าที่ไหนเอาไปทิ้งเลยเอาไปทิ้งเลยเอาไปทิ้งเลย
เอาอะไรไม่พี่มันลดราคาพี่
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง โอ้ย เอาไปทิ้งนะอย่าให้พี่เห็นมาเข้าบ้านแล้วมา
เอาอะไรเอา
เอาเปิดประตูให้หน่อยหนักเร็ว
เออเออเออ
ๆโอ้ย
ไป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 
เอาจะ เอาเนี่ยพี่ตั้งของตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ฝากเองอ่ะช่วยเอาพวกผักอะไรแบบเนี้ยใส่ตู้เย็นให้พี่ด้วยเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดับเตียงก่อน
โอเคโอเคโอเคพี่
จะมานอนบ้านพี่ก็อย่าดื้ออย่าลืมนะทิ้งตุ๊กตานั้นด้วยนะมันอันตราย
ก็ อ่ะ
เคยได้ตำนานเปล่าเก็บอย่าเก็บไว้ทิ้งด้วยจำไว้
ครับ อ๋ออ๋อ
โอ้ยเด็กสมัยนี้มันอะไรวะเนี่ย รับหอยคนแปลกหน้าได้ยังไง โอ้ย ไฟอยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นเลยมืดตึ๊บ โอ้ย 3 ทุ่มแล้วเนี่ย เอ๊บ
ฮ่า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 กี่โมงแล้ววะ <laughs> ถึงเวลาตี 3แล้วถึงเวลาเริ่มพิธีแล้ว <laughs> อีพิธี <laughs> ข้อแรก ตั้งเทียนแล้วร้องเพลงลาบูบู <laughs> เอาแล้วนะลาบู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  ลาบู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  ลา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 บูบู ลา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 บูบู ลาบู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  ข้อต่อไป ข้อที่สอง นำกีตาร์ไฟฟ้ามาแล้วก็ร้องเพลงลาบูบู <laughs> เอาแล้วนะ มา อึ๊บ มา ลาบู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  ลาบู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  ลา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 บูบู ลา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 บูบู ลาลาลาบูบูบู อะไรต่อไปต้อง
โอเค
กระดาษ อ่า ร้องเพลงลาบูบูแบบเศร้าโศกโอเค เอาล่ะนะ ลาบูลาบู ลาบูลาบู ลาบู ลาบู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  ลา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 บู ลาบูลาบูลาบูลา บู ว้า สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว
เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย
สำเร็จแล้ว
เฮ้ย
สำเร็จแล้ว
เฮ้ยทำไมก็ตี32แล้วทำไมสตังค์มันยังขึ้นมานอนเนี่ย เฮ้ย สตังค์ สตังค์ ไอ้สตังค์ โอ้ย
<laughs> พี่ที
มึงทำอะไรเนี่ย
ดูสิ เอาก็ผมอัญเชิญลาบูบูไป เห็นไหมสำเร็จแล้วเนี่ย
ไอ้สตังค์ไอ้จากตุ๊กตาตัวนั้นน่ะนะมึงทำมาเป็นตัวเนี้ยนะ
ใช่พี่ทำไมเหรอ
ไอ้สตังค์ออกจากบ้านกูไปเลยเอาออกจากบ้านกูไป
เอา
ไม่ใช่
อะไร
ลาบู
ตุ๊กตาโอ้ย
เห็นไหม
ลาบู
ลาบูบูก็ออกจะน่ารักเดี๋ยวพีู่
ลาบูลาบ
พี่ไปไหน
กูกลัวตุ๊กตาสตังค์แล้วมึงอัญเชิญจากตุ๊กตานั้นไม่ได้
อะไรพี่ กดตุ๊กตาทำไมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้องลาบูบู
ลาบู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 
เห็นไหม น่ารักจะตาย
โอ้ยสตังค์พอเลยเก็บข้าวของเก็บข้าวของ
อะไรเอาเก็บอะไร
ทำอะไรของมึงเนี่ยเอา
เก็บอะไรพี่เอาเก็บทำไม
ไป อัญเชิญอะไร
ลาบูลาบู
เนี่ยมันก็ออกจะน่ารัก
ลาบูลาบ
อย่าเข้ามาใกล้
ู
หลบไป
โอ้ยอย่าทำลาบูบูผม
มึงเอาลาบูบูมึงไปเล่นข้างนอกไป
อะไร ทำไมอ่ะพี่เดี๋ยวมันเลอะ
ลาบูลาบู
หยุดดิ
ลาบูลาบู
สตังค์มันน่ากลัว
เอ๊ะ
เราต้องเผื่อพี่ดิ
น่ากลัวตรงไหน ก็ออกจะน่ารักอ่ะรอนี่ก่อนนะลาบูบู
ลาบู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 
สตังค์ น้องไปเอามาจากไหนอะ ใครให้มาเนี่ยไอ้ตุ๊กตาตัวตุ๊กตาฟาวตัวนั้นน่ะ
อ่ะ ก็ ก็ไอ มันมีป้าคนนึงอ่ะในตลาดอ่ะ
สตังค์
นั่นแหละ
แล้วตุ๊กตานั้นน่ะมันเป็นตุ๊กตาแบบเหมือนสะกดวิญญาณสักอย่างนะเว้ยแล้วมึงไปเอามา
วิญญาณอะไร
แล้วมึงไปอัญเชิญอะไรคาถา
ปัญญาอ่อนพี่ก็แค่ตุ๊กตาธรรมดา
ตุ๊กตาธรรมดาบ้านพ่อมึงไอสัตว์อัญเชิญคาถาแล้วเขาจะมาอยู่ในร่างตุ๊กตาฟางเป็นตุ๊กตา
อะไรเนี่ย
บาบูบาบูอะไรมึงเนี่ยเหรอ
กระดาษก็มีน่ะกระดาษก็มีน่ะ
เอาไปเผาทิ้งเลยเอาไปเผาทิ้ง
ที่ป้าเขาให้มา อะไรเอาไปเผาทิ้งทำไม
มันจะบ้าเหรอสตังค์เดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดหรอก
<laughs> เอ้า
มึงรู้ป่าวว่าตุ๊กตานั้นเป็นตุ๊กตาต้องคำสาปอะ
บ้าอะไร
แล้วมึงยังไปอัญเชิญเขามาอีก
ต้องคำสาปยังไง ไม่พี่มันต้องคำสาปได้ยังไงน่ะหน้าตาออกจะน่ารักขนาดเนี้ยแถมมันเป็นแค่ฟางธรรมดาโง่ๆเนี่ย
ลาบูลาบูลาบูลาบ
กูรู้ว่ามันน่ารักเว้ยสตังค์
ู ลาบูลาบูลาบูลาบ
ลูกตาแดง
ู
สตางค์สตางค์วิ่ง
<laughs> ไอ้พี่
ไอ้สตางค์กูบอกแล้วไง
ไอ้สัตว์มึงเอากระดาษไปเลยลาวูพ่อ
มาเล่นด้วยกันเถอะ
พี่ไปไหน
สตางค์สตางค์เข้ามาฮึบฮึบ
มาเป็นลาบูบูด้วยกันไหม
โอ้ย เชี่ยอุ้ยประตูพังเลยเหรอ ชี่แรงเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ประตูบ้านเราพังเลยเหรอวะ เชี่ยมันอุ้ยสตังค์
ลาบู
พี่
ลาบู
สตังค์ท่องคาถาส
ช่วยด้วย
ลาบูลาบ
ตังค์สตังค์
เหี้ย
ู
สตังค์กู
มาเป็นลา
เฮ้ยพี่
มีคาถากูมีคาถา
บูบูด้วย
พี่
นะโมนะโมตัสสะนะโมตัส
กันเถอะ
ตั้งนะโมซับจบโอ้ยโอ้
สะภะคะวะโตภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไอ้สตังค์
ลาบูบ
โอ้โห เฮู้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่สู้
ข้างในห้องเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สตังค์สตังค์ขึ้นมาบ้านสตังค์สตังค์ สตังค์อยู่ไหน
พี่อยู่ไหน
อยู่ในห้องในห้องนอนกูมีของเข้ามาเลย มันเข้ามาในห้องกูไม่ได้เร็ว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 
ของอะไรทำไมไม่แบ่ง
คนละของมึงอะไรเอาอะไรมาเล่นเนี่ยพี่บอกเลยว่าให้ทิ้งใช่ไหม
อ๋อ อะไรเอ้าก็มันก็ไม่มีพิษภัยอะไรหรอพี่
สตังค์เร็วสตังค์ไม่เข้ามาไม่ได้สตังค์ เฮ้ยสตังค์
มาเป็นลาบูบูด้วยกันไหม
มึงมาอัญเชิญอะไรมาเนี่ยมึงเชิญมันออกจากร่างเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไหน อุ้ยพ่อ
มึงอัญเชิญมันออกจากร่างเดี๋ยวนี้
ลาบู
ออกไป
ลาบูลาบูลาบ
อย่าเข้าใกล้
ู
ทำไม
ออกไป ออกไปกูบอกมึงออกไป
มาเป็นลาบูบูด้วยกันเหรอ
ไม่
ไอสัตว์กูไม่ใช่เลนโกคุ
ไม่ใช่มึงเอาไปเชิญมันมาเอ้ย
<laughs> พี่พี่
โอเคคาถากูหมดแล้วคาถากูเสื่อมหมดเลยไอ้สตังค์
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
กูไม่ว้าย
ลาบูบ
อ้า
ู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมน่ากลัวอย่างว่าแถวนี้โอ้ย
ลาบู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  ลาบูลาบู <laughs> มาเป็นลาบูบูด้วยกันเถอะ
แค่อยากจะรู้ว่าตัวเธอนั้นว่างยังแค่อยากจะเข้าไปทักแต่กลัวเธอจะไม่ว่างฟังก็เพียงแค่อยากจะรู้ว่าตัวเธอนั้นว่างยังขอเวลาแค่5 นาทีขอแค่เธอนั้นยินดี